เอาเชือกมัด
ไม่เปิ่งมันนักนะไอ้ไม่อันนี้
ไม่ไร้ปุ่นอีกอะ
พี่โอ๊ตนะเฮ้ย
เดี๋ยวไปตีน้องหันจัดกิ่งนั่นย้ายไปย้อยไปเลย กำนี้ก็ทรงนี่ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวก็หนาแปลงนี้แล้วกันนะ
พี่นานนะผมมัดตัวเก่าแล้วพี่นานจักขึ้นแป้เหรอ
หมอแป้ครับ
อ๋อผมไปขึ้นตัวไอ้แปะแต่ผมขึ้นจ้าง
แป้ครับ
อ๋อมัด
ต้องขึ้นมาสองคนกับปลาเลอะ
แต่มัดมัดคอเลยนะเว้ย
โอ้บ่ได้แอะ
เอาไปได้เนาะ
มาขอฟกอ่องไอ้กึ่งกะ
มัดคอแล้วครับพี่นานจักขึ้นได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายครับ ภารกิจของพวกเราวันนี้นะฮะหลังจากที่มีการหว่านเมล็ดปอเทืองไปนะฮะ แล้วก็ภารกิจอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากในการทำงานของพวกเรานั่นก็คือการ จัด ทำสถานที่ไว้ดูนกให้กับ เจ้าหน้าที่หรือว่านักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามา ส่องดูนกที่อยู่ในบริเวณของหนองเลงทรายในอนาคตนะครับผมตอนนี้เราก็มีทีมงานของ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าระดมพลกันมานะช่วยกัน ทำเป็น เขาเรียกว่าหอดูนกนะฮะจุดบริเวณที่ เราเลือกทำเป็นจุดแรกนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นจุด ที่เป็นต้นไม้ ขึ้นอยู่สามต้นตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ
เอากิ่งใหญ่น้องเด้อ
น้องไอซ์กับพี่นิวัฒน์นะฮะอาสาขึ้นไป อยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้ทีมงานด้านล่างก็ เก็บ พวกกิ่งไม้ที่ตัดแต่งลงมานะฮะ ไม้พวกนี้ก็เป็นไม้ที่ ทีมงานของหนองเลงทรายเก็บไว้นานแล้วนะแช่น้ำไว้ วันนี้ได้นำมาใช้ประโยชน์แล้วนะฮะ นี่ฮะ ลักษณะของการวางแผนนี่ ในการสร้าง ก็ต้องยกให้มืออาชีพอย่างพี่นิวัฒน์นะฮะเพราะว่าถนัดเรื่องของการ สร้างนะฮะ นี่
ไปปีลิงเหมือนกัน
<laughs> ถนัดเรื่องงานสูงครับ อันนี้งานสูงครับ นี่ฮะแล้วก็ทีมงานสนับสนุนขนไม้ช่วยกันมานะฮะหลายๆคนก็ลงไม้ลงมือช่วยกันทำนะฮะตอนนี้พื้นที่ด้านบนก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องไอซ์กับ พี่นิวัฒน์ไปก่อนนะส่วนอุปกรณ์อะไรขาดเหลือทีมงานข้างล่างก็จะเสริมขึ้นไปนะฮะ ก็อีกภารกิจหนึ่งของ พวกเรานะฮะก็ จะพยายามปรับปรุงพื้นที่หนองเลงทรายนะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตที่สามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่อยากชมนก พันธุ์ต่างๆนะนอกเหนือจากการทำหอคอยดูนกแล้วในจุดๆนี้นะยังมีอีกหลายๆจุดที่พวกเราได้วางแผนไว้ว่าอยากจะเข้าไปสำรวจพื้นที่ที่มีนกสวยๆอาศัยอยู่นะฮะเราจะออกแบบไม่ให้รบกวนนกนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าใครอยากจะศึกษานกก็สามารถเข้ามาแล้วก็มาใช้พื้นที่แล้วก็จะมีหอดูนกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้สำรวจ ประชากรของนกด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะคอยติดตามกันด้วยนะครับผม ส่วนทีมงานที่ เป็นทีมงานเดียวกันนะฮะเป็นพวกสุภาพสตรีตอนนี้ก็คงจะขมักเขม้นเกี่ยวกับเอกสารอยู่นะเพราะว่าการทำงาน ตรงนี้เราจะทำงานกันเป็นทีมครับมีการแบ่งแยกหน้าที่กันให้ชัดเจนนะฮะตอนนี้งานเอกสารของ เจ้าหน้าที่ที่เป็นสุภาพสตรีก็เริ่มรวบรวมชนิดนกนะฮะซึ่งโจทย์ของการทำงานที่นี่เราจะต้องมีการรวบรวมชนิดนกที่อาศัยอยู่ในหนองเล็งทราย ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยชนิดขึ้นไปนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมได้ไปสำรวจดูนะกับพี่ปุ๊กนะฮะพี่ปุ๊กก็แยกย้ายกันไปเพื่อสำรวจดูว่าประชากรของนกที่หนองเล็งทรายตรงนี้จริงๆแล้วมันมีมากน้อยแค่ไหนถ้าประเมินด้วยสายตาแล้วคิดว่าเกินร้อยแน่นอนครับแต่ปัญหาอุปสรรคของเราก็คือเราจะเข้าไปถึงตัวมันแล้วก็ถ่ายเก็บภาพมาได้อย่างไรเท่านั้นเองครับเพราะว่า ภูมิทัศน์หรือว่า สภาพพื้นที่ของหนองเล็งทรายจะเป็น แอ่งน้ำตื้นนะเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปในป่าไคล้หรือว่าไปเก็บภาพนก ให้ได้สวยๆนั้นมันจะทำได้ยากมากครับ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆรวบรวมข้อมูลให้นะฮะแล้วก็หัวหน้าวราริศได้มอบหมายให้ทีมงานของพวกเรานะ สามารถเก็บ นอกเหนือจากนกแล้วยังสามารถเก็บข้อมูลในเรื่องของสัตว์แมลงแล้วก็ปลาพืชน้ำรวบรวมไว้ให้หมดเพราะฉะนั้นภารกิจนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเราจะรวบรวมให้ได้มากที่สุดว่าตอนนี้ณตอนนี้นะฮะ ทรัพยากรธรรมชาติที่หนองเล็งทรายมีอยู่นะฮะมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่แล้วก็มีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่ว่าเราจะได้วางแผน อนุรักษ์พัฒนาให้ใช้ได้อย่างยั่งยืนกันต่อไปนะยังไงก็ฝากทีมงานกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ ทีมงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับผมก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับผมคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเพาะเลี้ยงปลากัด ของเราอยู่นะฮะ
ขวางตั้งนี่บ่อัน นี่ เพื่อหัวน้อยเนาะก็บ่เพื่อ ตั้งนี่มันจะเกินปัดต้องเพื่อหัวบ่
มันไปกี่ครับผม
ไหนไหนไหนนี่แหละ
พูดให้
สามเหลี่ยมเลยนะ เดี๋ยวกันเด้อ อันนี้บ่อัน มาที่บ่
ครับ